รสนาเปิดจดหมายถึงพีระพันธุ์จะเป็นรัฐบุรุษ หรือสมคบรัฐบาลไส้ศึกทำลายชาติ นางสาวรสนาโตสิตระกูล อดีตสมาชิกวุฒิสภา สว ได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook ระบุว่า จดหมายเปิดผนึกถึงท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค และพรรครวมไทยสร้างชาติ ในขณะที่ดิฉันกำลังเขียนจดหมายฉบับนี้มายังท่าน และคณะกรรมการบริหารพรรค รวมทั้งมวลหมู่สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินั้น สถานการณ์ที่ปวงชนชาวไทย เรียกร้องให้นางสาวแพทองธาร ชินวัตร ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกำลังยกระดับขึ้น สู่กระแสสูงจนอาจถึงขั้นแตกหักในไม่ช้านี้ โบราณท่านว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน กรณีของท่านและพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ได้ชื่อว่าเป็นพรรคของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เช่นกัน แม้ท่านและรัฐมนตรีของพรรคได้สร้างผลงานในฐานะพรรคร่วมรัฐบาล ให้เป็นที่ชื่นชมของประชาชนมามากเพียงใดก็ตาม แต่กาลเวลานับจากนี้ไปไม่กี่วัน จะเป็นข้อพิสูจน์ว่า ท่านและพรรครทส จะยืนหยัดอยู่กับฝ่ายรวมไทยสร้างชาติ ให้ผู้คนจดจำในฐานะรัฐบุรุษ หรือจะเป็นพรรคอ้างชาติพายเรือให้กลุ่มคนขายชาตินั่งต่อไป ให้คนไทยสาปแช่งไปชั่วลูกชั่วหลาน ดิฉันจะไม่เป็นผู้ตัดสิน แต่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เสียงสวรรค์ของประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินว่าจะจดจำท่านและพรรคของท่านในฐานะเช่นไร รัฐบุรุษหรือผู้สมคบรัฐบาลไส้ศึกทำลายชาติ